สวัสดีครับทุกคนสำหรับนายดกในคลิปนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับนั่งรถไฟฟ้าเพื่อที่จะเดินทางไปยังสถานีเดินรถนครชัยแอร์กรุงเทพหรือที่ทุกคนเรียกกันว่านครชัยแอร์กรุงเทพนั่นแหละโดยในครั้งนี้นะครับเราจะมา สาธิตและก็สอนและก็บอกวิธีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าไปนครชัยแอร์ว่าเราจะต้องนั่งรถไฟฟ้าสายไหนลงสถานีอะไรต่อรถหรือว่าเดินทางไปต่อยังไงเพื่อที่จะไปยังนครชัยแอร์กรุงเทพ เราจะสอนและก็สาธิตและก็บอกกันตั้งแต่ขึ้นรถไฟฟ้าสายอะไรลงสถานีไหนเดินทางหรือว่าไปต่อยังไงเพื่อที่จะไปยังนครชัยแอร์นะครับโอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางไปพร้อมๆกันในดกได้เลยครับหากทุกคนพร้อมแล้วไปชมกันครับ สำหรับในครั้งนี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงมาลง ที่สถานีจตุจักรนะครับอย่าสับสนระหว่างสถานีจตุจักรของสายสีแดงและก็ เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรนะครับโดยให้ทุกคนนะครับขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับไม่ว่าจะเป็นแดงอ่อนหรือแดงเข้มสำหรับใครที่เดินทางมาจากรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนก็ต้องมาเปลี่ยนขบวนรถที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อเพื่อที่จะเดินทางมาต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มมาที่สถานีจตุจักรนะครับซึ่งจากกรุงเทพอภิวัฒน์มาสถานีจตุจักรนั้นก็มีระยะทางแค่เพียงสถานีเดียวเราก็ถึงสถานีจตุจักรแล้วพอลงมาจากสถานีจตุจักรแล้วเราก็ต้อง ทำการออกจากระบบของสายสีแดงก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็เดินไปยังสถานีเดินรถนครชัยแอร์กรุงเทพนะครับเดี๋ยวเราก็ไปไป step ถัดไปได้เลย และต่อไปเราก็ต้องไปแตะบัตรหรือคืนเหรียญสำหรับใครที่ถือเหรียญของรถไฟฟ้าสายสีแดงอยู่นั่นเองครับเมื่อทุกคนลงมาจากชั้นชานชาลาของสายสีแดงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูแผนที่ทางออกกันว่าเราจะใช้ทางออกไหนเพื่อที่จะเดินทางไปยัง นครชัยแอร์กรุงเทพกันได้นะครับสำหรับทางออกของรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีจตุจักรนั้นก็มีทางออกทั้งหมดหกทางออกด้วยกันนั่นก็คือเกตที่หนึ่ง เกตที่สามเกตที่ห้า เกตที่สี่ เกตที่สองและเกตที่หกทั้งหมดหกทางออกด้วยกันนะครับซึ่งทุกทางออกทุกฝั่งก็จะมีลิฟต์และก็บันไดเลื่อนให้บริการ ผู้โดยสารทุกคนด้วยซึ่งทางออกที่เราจะใช้เพื่อที่จะไปยังนครชัยแอร์นะครับเราก็ต้องใช้ทางออกที่ห้าซึ่งก็มีทั้งลิฟต์และก็บันไดให้บริการผู้โดยสารนะครับพอลงจากลิฟต์แล้วก็ออกจากสถานีจตุจักรแล้วเราก็ต้องใช้ทางม้าลายเพื่อที่จะข้ามฝั่งแล้วก็เดินไปยังสถานีเดินรถนครชัยแอร์ซึ่งก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งสถานีจตุจักรนั่นเองครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ลงมายังชั้นออกบัตรโดยสารแล้วนะโดยต่อไปเราก็ต้องแตะบัตรหรือว่าคืนเหรียญโดยสารของรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องใช้ทางออกที่ห้าเพื่อที่จะเดินต่อไปยัง นครชัยแอร์กรุงเทพนั่นเองนะครับ ส่วนจะเป็นยังไงตามผมไปดูพร้อมๆกันครับเดี๋ยวเราก็ต้อง ออกจากรถไฟฟ้าสายสีแดงก่อนนะครับ สำหรับทางออกที่ห้านะครับ ก็จะเป็นสกายวอล์กด้านหน้า ซึ่งก็ต้องข้ามทางรถไฟไปก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องไปลงบันไดหรือลงลิฟต์อะไรก็ว่าไปตามแต่สะดวกนะครับ ส่วนทางออกข้างหน้าก็จะเป็นทางออกที่สามและทางออกที่หนึ่งนั่นเอง ซึ่งทางออกที่ห้าก็จะอยู่เป็นป้ายนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นป้ายสีซีดจางกันเลยทีเดียวเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลย หลังจากนั้นเราก็ เดินลงบันไดนะครับ หรือใครจะลงลิฟต์ก็ลิฟต์ก็อยู่ทางฝั่งขวามือของทางออกที่ห้านั่นเอง พอสุดทางเดินก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับสำหรับใครที่จะลงบันได หรือใครอยากลงลิฟต์เผื่อก็มีสัมภาระเพียบ ยากต่อการขนลงบันไดก็ใช้ลิฟต์ได้ก็จะอยู่ทางด้านฝั่งขวามือนั่นเอง เดี๋ยวเราลงบันไดก่อนนะครับ พอเราลงจากสถานีจตุจักรแล้วนะครับ เราก็ต้องออกจากพื้นที่ของสถานีจตุจักรเพื่อที่จะออกไปยังถนนกำแพงเพชรสองแล้วเราก็ต้อง ใช้ทางม้าลายเพื่อข้ามฝั่งไปยังฝั่งตรงข้าม ซึ่งก็เป็นฝั่งของนครชัยแอร์นั่นเองครับ พอข้ามถนนฝั่งนี้เสร็จเราก็ต้อง ข้ามไปยังฝั่งนครชัยแอร์นะครับ ซึ่งฝั่งนครชัยแอร์ก็จะอยู่ ฝั่งปั๊มบางจากเลย และนี่ก็จะเป็นฝั่งสถานีรถไฟฟ้าและก็สถานีไฟฟ้าของสายสีแดงนะครับ และตอนนี้เราก็ เดินข้ามฝั่งมายังฝั่งนครชัยแอร์แล้ว ต่อไปเราก็ต้องเดินไปยังสถานีเดินรถนครชัยแอร์กรุงเทพนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ เดินจากสถานีจตุจักรข้ามฝั่งมายังฝั่งตรงข้ามของสถานีแล้วนะสำหรับฝั่งตรงข้ามสถานีก็จะเป็นฝั่งนครชัยแอร์เนาะเราก็ต้องเดินไปก็อาจจะใช้ระยะทางประมาณนึง แต่ผมเชื่อมั่นว่าจากสถานีจตุจักรที่อยู่ด้านหลังเนี่ยไปนครชัยแอร์ทุกคนก็สามารถเดินได้ไม่ยากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไปชมบรรยากาศระหว่างเดินไปนครชัยแอร์กัน เดินมาเรื่อยๆเราก็ถึงนครชัยแอร์แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเทียบรถทัวร์ของนครชัยแอร์สำหรับด้านหน้าของนครชัยแอร์เราก็ต้องเดินไปอีกนิดนึง โดยบรรยากาศของนครชัยแอร์ประมาณนี้เลยนะครับ และนี่ครับผมก็จะเป็นบรรยากาศของสถานีเดินรถนครชัยแอร์กรุงเทพติดถนนกำแพงเพชรสองนะครับ ก็มีบรรยากาศประมาณนี้เลย ก็มีทั้งเซเว่นและก็เล้าผู้โดยสาร และก็บริเวณของ เครื่องขายตั๋วอัตโนมัติ แล้วก็เคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วก็อยู่ตรงนี้นั่นเองครับ สำหรับในคลิปนี้เราก็พาทุกคนมายังนครชัยแอร์กรุงเทพแต่เพียงเท่านี้ครับ ครับผมตอนนี้เราก็พาทุกคนนะครับนั่งรถไฟฟ้ามายังสถานีเดินรถนครชัยแอร์กรุงเทพหรือนครชัยแอร์กรุงเทพ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้รับประโยชน์ดีๆจากคลิปของนายดกในคลิปนี้นะครับ หากทุกคนที่ดูคลิปนี้ มองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกคน หรือต่อใครหลาย ๆ คน ก็อย่าลืมไปกดไลค์ให้คลิปนี้ของนายดกด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องนายดกด้วยล่ะเพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนายดกนะครับ และก็ใครมีข้อติชมหรือข้อสงสัยหรืออยากถามหรืออยากสอบถามอะไร หรืออยากให้นายดกทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะกลับมาอ่านแล้วก็กลับมาตอบ ส่วนถ้าใครที่คอมเมนต์แบบเกรียนเกรียนนายดกก็ขอจัดการทุกคนด้วยวิธีเกรียนเกรียนนะครับนายดกยังมีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยเหรอให้ทุกคนได้รับชมกันอยู่โอเคสำหรับในคลิปนี้นายดกก็ขอลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายไปละสวัสดีครับ